ลาจาลาจา ลาจา ลาเฮ้ยทำไมไม่มีรถวะโอ้น้องไม่ใช่รถชนฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับนี่รถกู้ภัยใช่ไหมครับตอนนี้มีอุบัติเหตุนะครับอ่าหน้าหน้าซอยเนี่ยแหละครับมีเด็กกำลังขับรถแล้วก็รัดนะครับที่บิดมันค้างแล้วก็ตอนนี้รถไปนู่นแล้วนะครับโอเครีบมาด่วนเลยนะครับ
หมูโกโกวามาแล้วไหนละอ่ะเดี๋ยวเปิดเอาอันนี้ก็โอ้โห อือหือถ้าจะบอกเจ็บหมอก็รีบพาไปโรงพยาบาลด่วนเลยโอเคบายบายนะทุกคน